เดี๋ยวกระทืบมันด้วย
ขวาลายซ้ายดีอ่ะอุ้ยเหี้ย ขวาลาย
<laughs> ไอ้ไข่ว่างามแล้ว อ่ะไอ้ไข่กินดิ
เปิดเสียงแล้วปิดไฟเล่นหน่อยครับ 5555
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไข่แดงไอ้เหี้ย อีเวนฝั่งนี้
พี่วนกลับมาทางเดิมทำไมอ่ะ
เฮ้ย
มึงจะให้ไอ้หลุยเล่นทำไมวะ
นกแสก
นกพี่เขือเปล่า
เดี๋ยวกูไปบีบคอแม่ง
ห่วยเอ้ยบินหาพ่อมึงเวลากลางคืนน่ะ โอ้ แม่งบินอยู่นั่นแหละบินเหี้ยยังหนา แม่งยังมีนกทรงนกแสกมาหลอกหลอนกูอีก
แมงบินตัดหน้าด้วย ตามโบราณว่าวไว้ด้วย
ว่า
บินตัดหน้าคนนั้นตาย
นี่โดนนั่นตายคนนั่นตาย กูก็ทืบแม่งไงด้วย
จะตกใจทำไมเจอหีแหม่มยังน่ากลัวกว่าอีก รักพี่มาลีนะครับจากอาน็อตวัดสโมกกิ้งตุ๋ย
กลัวเหี้ยอะไรของแค่นี้อะไรวะเนี่ย
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่านกูไม่อ่านละ
สอน
นี่ไงลูก
นี่ไงที่เธอลูก
ไอ้เหี้ยแค่อยู่แค่ใกล้ๆก็ยังให้กูเก็บอีกเนาะ แก่เอ้ยเดี๋ยวกูทืบแม่ง แม่งอยู่ใกล้ๆยังให้กูเก็บนะไอ้แก่ เปลี่ยนของด้วยนะมึงนี่ <laughs> ครับ ต่อเสร็จแล้วคงไม่มีอะไรแล้วเนาะยายเนาะ
สวัสดีครับลุงคุณรักนะครับ
เว้ย
จะเข้าไปหรอมีดูนะ
ขวัญเอ้ยขวัญมา
สำรวจไปมีผี
ขวัญเอ้ยมีหมูตาย เฮ้ย
โดนอะไรมาวะ
จิตตกว่ะ
พี่ต้องทำใจนะครับมันมั่วคาราโอเกะบ่อยไม่ดูแลลูกเมีย
ผมหน่อยครับพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยคือไอ้ลุยเหี้ยเดี๋ยวกูปิดคอมอ่ะ
ด่าไอ้ต้าให้ผมหน่อยครับมันชอบโลพีอาร์และชอบหลอกเอาตังคนดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ้ต้าฟันเหลือง
ไอ้เหี้ยนี่ ปิดหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยไอ้เหี้ยหลุย ไอ้เหี้ยมือเดี๋ยว แม่มึงไอ้สัส ไอ้เหี้ย เดี๋ยวปิดไฟหาพ่อหาแม่มึงเนี่ยลุยเหี้ย
อยู่ใน GTA V ทรงหัว
แต่ตัวเหี้ยไม่รู้วิ่งผ่านเนี่ย มึงมาเล่นไหมอะ ไอ้เหี้ย
อีเมเมเม มึงไปเรียกใครมานั่งด้วยดิไอ้ตะเดี๋ยวช็อกตายหาหน้าคอม
เออไอ้หลุยมานั่งข้างพี่ดิ
สตรีมสนุกมากครับพี่คิง
เอ้ย เหี้ยเฮ้ยพ่อมึงในหลุย
เฮีย
เหี้ย
พี่จะสะดุ้งทำไมล่ะ
มึงเห็นเลือดไหมเนี่ย
ไอ้ก็สะดุ้งหวดตามไปด้วยเลย
ตัวเหี้ยอะไรแม่งมาตั้งนานไม่ตาย ขวัญเอ้ยขวัญมา
ปิดไฟเล่นเดียวโดนให้อีก
เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูก็ทืบแม่งไงด้วย
จะตกใจทำไมเจอหีแหม่มยังน่ากลัวกว่าอีก รักพี่มาลีนะครับจากอาน็อตกุญแจร้านแหม่มโพธิ์ดำด้วยครับ
เวท
จะเข้าไปหรอมีดูนะ
แม่กูเข้าใจแล้วต้องเอาขวานไปตัดนั่น
เฮีย
เหี้ย
พี่จะสะดุ้งทำไมล่ะ
มึงเห็นเลือดไหมเนี่ย
ไอ้ก็สะดุ้งหวดตามไปด้วยเลย
ตัวเหี้ยอะไรแม่งมาตั้งนานไม่ตาย ขวัญเอ้ยขวัญมา
ต้องที่ไหนครับ
เล่าอ่ะ
I have ครับ I have CPU ครับ ต่อเสร็จแล้วคงไม่มีอะไรแล้วเนาะยายเนาะ
สวัสดีครับลุงคุณรักนะครับ
ตายยังวะ
6 3 ต่อ 5 4 4 1 5 ดอกจันดอกจัน
โอ้
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มีอะไรเลยวะ ไป ตามไปดิ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยหลุย ไอ้เหี้ย มานี่หลุยมานี่ก่อนดิ
ให้มันเจอไปเลยเลือดลดนิดเดียวก็ประมาณครึ่งนึง
ถ้าผมจบตรงนี้ไปได้ผมจะได้ save ใช่ไหม ผมถามก่อนถ้าผมรอดตรงนี้ไปได้คือผม
มันอยู่ข้างหลังมึงอะ
ปิดแล้ว ถ้าผมรอดตรงนี้ไปได้คือผมผ่านด่านใช่ไหม คือให้ผมวิ่ง แล้วไม่ต้องกลับมามองหลัง ใช่ไหม ผีมันอยู่ซ้ายมืออ่ะคือห้ามมองหลังหรืออะไร และไฟสีแดงๆผมต้องหลบไหม แล้วมันจะรู้ได้ไงว่ามันเห็นไม่เห็นวะน้อง ผีเนี่ยผีกระสือใช่ปะเนี่ยที่มันกัดพี่เนี่ยไม่ดู ไม่ถ้าผมจบจากกระสือไม่ได้นี่ผม save ได้เลยใช่ไหมผมจะพักก่อนผมกลัวผมขวัญสายเอ้ยขวัญเสีย เชี่ย ต่อไปผมควรวิ่งยังไง กูรู้แล้ววิ่งอ่ะวิ่งอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยแต่กูจะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวเสียงตรงนี้หายกูไปเลยแหละ
มึงเคยหนีตำรวจไหมวิ่งอย่างงั้นวะไอ้โง่
มึงก็มาว่ะไอ้เหี้ย ไปแล้วจ้า เฮ้ยแสงแดงมันอยู่ตรงนี้นานจัง
ที่โดนได้แค่ว่ายกชามันโจมตีมันก็ไป
โง่ กูอี เหี้ย อีเหี้ย
ไกต้ากูคิดถึงข้าวถ้ามึงไม่บอกเขาให้กูจะไปหน้าบ้านมึงเดี๋ยวนี้เลย
กูใช้ยาไงอ่ะ กูใช้ยาไงอ่ะ อีเหี้ย กูใช้ยาไงอ่ะ กูปากสั่น กูกระทืบแม่งไอ้เหี้ยกระสือนี่ แม่ง มาอีกดิ เหี้ยแดกไส้อิ่มเลยนะมึงไส้อั่วเนี่ย มาอีกทีกูกระทืบด้วย ว้าย ขาบเลือด
เลือดไก่เปล่าพี่มันมีที่ตีไก่ชนไง
ปวดหัวก็จะผ่านไปแต่ละโลกไล่ๆไปแต่ละอย่าง พวงมาลัยสปาโก้ซะด้วยเนี่ย กูได้ยินน่ะ
ตีกันเปล่า
เสียงฝน มาใกล้ๆแล้วเสียงฝน เสียงฝนมาใกล้ๆแล้ว
เปิดกล้อง นะ
เปิดหาพ่อมึงเนี่ยกล้อง เขาไม่ให้ยิบไม่งั้นเดี๋ยวโดนผีลบหลู่ กูโคตรเสียงฟ้าร้อง
มันให้หยิบอ่ะ
ถ้ายิบปุ๊บผีมาเขามาเอาทวงคืนนะ
ถ้าผีมันหลอกเอ็งก็หลอกผีมันกลับดิน้องรักของพี่
ตบแม่งว่ะตบหมด
โอ้มันหลอกผีมันหลอกผีไม่ได้หรอกครับพี่ชาย นี่อะไรเนี่ย
วันนี้ไม่เผาเหล้าหรอครับพี่มาลี
บ้านผีโหด กูยิบปุ๊บประตูติดปั๊บเลย จริง
ไปเลยนี่ก็ลองดู
ไอจะวัดโคกสมานคุณอยากตัดหน้าไอตะจริงเชียว
วันนี้ถอนเหล้าไหม มาซัดกูไหวเฮียเหมือนกูกลัว
มึงตายแน่
บ้านร้องใครวะ อ่านว่ารับทราบ มึงตายโอ้โห เก็บหนังสือไปอ่านดีกว่า พวงมาลัยสปาโก้ซะด้วย
กูบะ
เอามาไว้คล้องคอ ไอ้เหี้ยเนี่ยมันมาคล้องคอหน่อยดิหยิบมาแล้วเนี่ย เอามาใส่ดิหลุย
ไหนวะพี่
เฮ้ย เหี้ย คุยอะไรตรงมาก็ไม่รู้เนี่ย คุยเอ้ย กูก็คิดว่าเอาไว้คล้องคอ เสียงจิ้งหรีดร้อง
กลัวผีทำไมทีผีอาไม่เห็นกลัว
จับมากินเลยพี่
กลัวผีทำไม TPR ไม่เห็นกลัวผีอา PR ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับ PR มีนม
พุทโธพูดผีทั้งหลายคิดร้ายตัวข้าอนันตาสูญเปล่า
ตะเท่งตะมาแล้ว
หารูปมาต่อให้ครบ
ไปด้านซ้าย
หารูปจากไหนล่ะครับ ปิดบ้านคืนแล้วนะครับไม่ได้ทำอะไรนะ ไม่ได้ทำอะไรด้วย เอ้ย เหมือนนี่เลย
หลวงพ่ออะไรนะพี่
<laughs> หลวงปู่เข็ม อันนี้เลยวะนี่ คิดถึงไอ้เนี่ยไอ้คนเนี้ยพระคนเนี้ยคล้ายๆ CGG อ่ะเต่าอ่ะตุ๋ยวัดตอง อันนี้ใช่ตุ๋ยวัดตองปะเนี่ย อันนี้รถไฟมาหานะเธอ
เอามาคล้องคอเลยพี่
<laughs> คล้องคอเฮียอะไร ข่าวมีคนแดกไหมนี่ มีใครอยู่ข้างล่างไหมเนี่ย
พี่คล้องคอ
กูยิบปุ๊บมีปั๊บแน่ถ้ากูยิบปุ๊บมีปั๊บแน่ไม่เอา
หยิบดิพี่ ไม่ งั้นไม่เสร็จภารกิจ
กูยิบปุ๊บมีปั๊บแน่
ไม่งั้นไม่เสร็จภารกิจ
เอาไงดีวะ คนดูผมไม่เล่นแล้วได้ไหมอ่ะ ผมกลัวว่ะซื้อบุหรี่แป๊บ
ท่องไว้นะโมนะโมสัมมาคารวะติริโต
ที่ยังน่ากลัว ไอ้หลุยมึงเล่นแทนกูก่อนไม่ได้เนี่ย
ไปเลย
FiveM ไหมไป FiveM ไหมคนดูหรือจะเอาต่อ จะต่อหรือ FiveM แค่นั้นแหละถ้าต่อกดถูกใจมากระบวก1ถ้า FiveM บวก2มึงหยิบดิ
ไปหยิบเลย
เอางี้หยิบคนละชิ้น
อ่ะ
อ่ะกูก่อน
อืม
แล้วมึงหยิบนะหรือว่ามึงจะก่อนอ่ะหยิบอะไรแล้วใส่หูฟังด้วย
อ่ะ อ่ะมา พี่ลาพี่หยิบก่อนพวงมาลัยโอเค
อ่ะกูหยิบแล้วแล้วมึงตามึง หยิบมึงเดินไปเล่นด้วย
อุ้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไร
ไฟดับ
ไฟดับพ่อมึงกดตัว F ออกนี่
อ๋อไอ
ไอ้เหี้ย มึงก็ใส่หูฟังด้วย มึงกดตัว
กดตัวอะไรอ่ะ
เดินเข้าไปดิ กด E กด E เก็บ
อ๋ออ่ะตาพี่อ่ะ
อะไรกูเลยกูเก็บ2อันแล้วหลุย
อ้าวผมก็เก็บแล้วผมใส่หูฟังเมื่อกี้
เย็ดแม่บอกไฟดับเอง ไอ้เหี้ยนี่ เมื่อคืนติมก็ยังคงกลับมา ดึกเหมือนเดิมครั้งนี้ติมบอกว่า จำเป็นที่จะต้องไปเลี้ยงกับ หัวหน้าจริงๆติมเองก็ไม่ใช่คอเหล้าซะด้วยสิผมมาคอเหล้า แต่ติมเขาก็บอกนะว่าจะปฏิเสธก็ลำบากใจเราเองก็เข้าใจแหละว่ามันก็ต้องมีบ้างทำงานก็ต้องมีสังคม
โดนหลอกสี่
มีแต่คนดูพี่ค่ายม่วงไม่เชื่อไปดูดิ
โดนหัวหน้าหลอกสี่
อะไรนะครับ มีแต่คนดูพี่ค่ายม่วงนิโม่เหรอหรือทวิต
ท่องคำนี้ไว้นะอด้าอด้าอด้าด้าด้านะน้องรักของพี่ไม่ต้องกลัว
หืมกูเป็นน้องรักมึงตอนไหนไอ้เหี้ย30บอกพี่รักน้องรักเขาบอกห้ามเปิดมึงเห็นกาบาดแดงไหม
เปิดต้องเปิด
มึงมาเปิดแล้วมึงใส่หูฟัง
พี่เปิดเลยผมให้พี่อ่ะ
เปิดหาพ่อมึงเปิดก็เจอผีเลย
อ๋อไม่งั้นไม่เสร็จภารกิจ
หลุยมึงอย่ารู้เยอะ
เปลี่ยนจากติมเป็นตาได้ไหม
อันนี้ไปมาแล้วอันนี้ไปมาแล้ว
ไอ้เฮียรู้เยอะเปลี่ยนจากติมเป็นตาได้ไหมได้ครับ หลุยมึงเปิดดิกูเปิดไป2-3อันแล้วไอ้เฮียมึงก็เล่นนั่น หาช่องอื่นเล่นเล่นช่วยพี่เล่นนะช่วยพี่เล่น
อ่ะพี่เล่นช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอ้
ถ้าผมหัวใจวายตายขึ้นมาทำไงเนี่ย
ย กลัวเฮียอะไรของแค่นี้อะไรวะเนี่ย
อี
อีกแล้ว เอาอีกแล้ว สอนกี่ทีไม่รู้จักจำ
พี่ฟังดีไป
มือเป็นตะคริวหรือยังไงถึงได้เกร็งแบบนั้น
พวก
ใช้ไม่ได้แก เกิดเป็นหลานฉันเสียเปล่า
FC พี่ตานะผมอยากให้พี่ตาสตรีมสนุกสนุกไปนานนานนะครับผมรักพี่ตานะครับ
ไม่ได้ฉันไปเลยสักอย่าง ไม่เอานะ ดูอย่างน้องแก
ครับผม
ไหนหนูรำให้พี่เขาดูสิลูก
ลำดิ
ลำดิ
ดี สวยมาก เอายกแขนขึ้นอีกนิด แบบนั้นแหละดี อีหนูย่ออีกหน่อย เออดี เห็นไหมดูน้องแกเป็นตัวอย่างอนาคตไกลแน่ๆ
นุ่นกับมีระรักพี่ตะนะคะร้อยกว่าสาม
ลำพ่อมึงอะลำโอซี
อย่าลืมย่านะได้ดีได้ดีแล้วเอาย่าไปอยู่ด้วยนะลูกเอ้ย
น้ำปลาร้าเน่แหม่มเด็กได้แดก
มึงต่อเลยมึงต่อเลยหลุยไอ้เหี้ย
ไม่ได้จริงๆ
ดีแดกอีก
โอ้
พี่เดี๋ยวคนดูด่าไปไม่ได้
ทีเน่ตาย
ใช่ใช่
โอ้ย แม่งเสียงคนแก่มาจาก
กูจะเอามึงไปอยู่ด้วยจากไอร็อกบ้านหนองตุ๊กแกเห่ากูจะเอาชีวิตมึง
เนี่ยมาจากห้องเนี่ยถ้า วาย เปิดประตูไว้รอเลยเนี่ยคุณยายสปีด มีรูปพระอยู่กูไม่กลัวหรอกกูจะเอามึงไปอยู่ด้วย ใจเอ๋คุณยาย
ไป
เที่ยวหมากก็ยังเนี่ยว้ายขนาดมองกูยังกลัวไอ้เหี้ย เหี้ยใครเป็นคนวาดวะ คุณยายครับ มึงดูอะ ผมไม่ได้มาลบลู่ ผมมาเล่นเฉยๆเด็กขอมา ให้ทุกคุณยายเป็นสิ่งคนอื่นนะไม่ใช่ผมนะเป็นสิ่งคนที่มันดูอยู่คุณยายอยู่โอเคไหมส่วนผมไม่อะไรก็คุณยายอยู่แล้ว นู่นไปดู ไปดู
สาบานต่อหน้าคุณยายเดี๋ยวจะไม่กินเหล้าแล้วงั้น
ไปสาบานพ่อกูเนี่ยไม่จะลบหลู่
น้องก็กลัวพี่ก็ตาขาว
คุยกับคนดู เพราะว่าผมไม่ได้อะไรกับคุณยาย น้องก็กลัวพี่ก็ตาขาว พ่อมึงเนี่ย นะคุณยายโอเค เมื่อกี้ผมดูยายจากทางนี้
พี่มาลีครับมีไรจะบอกแอด
หาชิ้นส่วนรูปต่อดิ
ต่อยังไงล่ะไอ้เหี้ยมึงก็ต่อทำให้กูสิ
ต่อว่ะ คิวเอ้ยไม่ใช่ กดต่อ